ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายที่ส่งผลกับทุกคนทั่วโลกเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยห้าดวงด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นการย้ายทั้งหมดหกครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆหกสิบชั่วโมงนะครับนั่นก็คือดาวจันทร์หรือหมายเลขสองนะครับโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงดาวจันทร์นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ระบบของผมเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าได้รับบทวิเคราะห์เนี่ยดาวจันทร์ตลอดทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ดาวที่เราพูดกันในรายการเนี่ยนะครับจะเป็นดาวอื่นๆซึ่งนอกเหนือจากดาวจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการย้ายเนี่ยไม่เท่ากันครับบางดวงก็เป็นหลักเดือนนะครับบางดวงก็เป็นหลักหลายๆเดือนนะครับแล้วก็บางดวงก็เป็นหลักปีเลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ถ้าใครสนใจนะครับอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาเรียนนะครับไม่ไม่ยากเลยครับง่ายๆเลยก็คือว่าฟังช่องของเรานะครับก็จะได้รู้ทันทุกดาวย้ายอย่างแน่นอนครับเป็นรายละเอียดแบบภาพรวมนะครับแต่รายละเอียดแบบลึกๆจริงๆเนี่ยช่องของผมเนี่ยผมเองเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน ไลน์ เพราะคนไทยใช้ ไลน์ เป็นหลักนะครับสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับแล้วก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับคุณกรอกเพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วใส่โค้ดแนะนำจากรายการของเรานะครับก็คือ สี่ห้าหก นะครับคุณก็จะได้รู้ลัคนาราศีเป็นวงกลมตรงกลางสีทองเลยนะครับที่ถูกต้องครับแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันนะครับว่าเราเป็นคนลัคนาราศีอะไรภาพรวมของดาวย้ายเนี่ยจะส่งผลกับลัคนาราศีของเราอย่างไรนั่นเองครับลัคนาราศีพฤษภครับก็ดาวดวงแรกที่จะย้ายมาส่งผลในเดือนตุลาคมนี้ก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลขสามนั่นเองครับเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สามตุลาคมแล้วก็ส่งผลยาวไปจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนเลยครับสำหรับช่องช่องนี้เป็นช่องการเงินครับเลขสามเนี่ยเป็นเลขเรื่องของความขยันความกล้านะครับแล้วก็การทำอะไรอย่างรวดเร็วครับแปลว่าพอมันเข้ามาในช่องการเงินแบบนี้เนี่ยก็จะได้เงินมาเนี่ยต้องขยันครับหรือว่าการจะได้เงินมาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องไปติดต่อเจรจาพูดคุยนะเกี่ยวข้องกับลูกค้าหรือว่าคู่ค้าที่เป็นเพศชายนะครับระวังความผิดพลาดจากการใช้เงินด้วยนะครับพอได้เงินมาง่ายก็จะมีโอกาสตัดสินใจซื้อ หาอะไรเพื่อที่จะมาสนองนีดตัวเองอย่างง่ายๆได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องการใจเร็วด่วนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเองครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราตัดสินใจเร็วโดยไม่จำเป็นนะครับเลขสามเป็นดาวที่เป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในตำแหน่ง สิบนาฬิกาของคุณมีเลขหกอยู่ก็แปลว่าดาวสามได้จรมาเจอกับเลขหกในดาวจริงของคุณนั่นเองนะครับคำว่าดาวจริงของผมเนี่ยคือมันเปลี่ยนไม่ได้ไงครับถ้ามีดาวอะไรอยู่ในช่องตำแหน่งไหน อันนั้นคือบาร์โค้ดชีวิตของเรานะครับเราไม่สามารถไปเปลี่ยนมันได้เหตุผลเดียวที่เราจะทำการเปลี่ยนมันได้ก็คือเราต้องจากโลกนี้ไปแล้วกลับมาใหม่นะครับถ้ากลับมาเนี่ยต้องมาเจอช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอีกในชาติต่อๆไปนั่นเองนะครับนะส่วนสามเนี่ยเป็นศัตรูกับหมายเลขหนึ่งนะครับสามกับดาวอาทิตย์นะอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยไม่ชอบกันเลยครับเจอกันทีไรแล้วก็มีเรื่องกันทุกทีนะเพราะฉะนั้นในช่องตำแหน่ง สิบนาฬิกาเนี่ยคุณก็ต้องไปดูแหละว่าคุณมีเลขอะไรถ้าตรงเป็นเลขหกก็ดีไปถ้าเป็นเลขหนึ่งก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่นี่เราได้ทำลายซินแสบาร์โค้ดชีวิตรองรับให้ทุกคนได้ดูแบบเจาะจงได้อยู่แล้วนะครับถึงเวลาก็ไปกดอ่านบทวิเคราะห์แบบเฉพาะเจาะจงได้อีกครั้งหนึ่งครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธหมายเลขสี่ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง เจ็ดนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สามตุลาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งบริวารครับก็เลขสี่เนี่ยเป็นเลขแห่งการสื่อสารเป็นเลขแห่งมนุษยสัมพันธ์เป็นเลขแห่งการเจรจาการค้านะทำธุรกิจนะเข้ามาตำแหน่งบริวารใครล่ะครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการเติบโตในธุรกิจนั่นก็คือบริวารของคุณนั่นเองครับถ้าคุณมีบริวารอยู่นะครับคุณก็เรียกหาเรียกใช้บริวารครับหรือถ้าคุณไม่เรียกหาเรียกใช้บริวารบางคนของคุณนี่แหละครับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นครับหรือบางทีคุณอาจจะมีการเปลี่ยนบริวารใหม่ รับบริวารใหม่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองดูว่าเป็นเงื่อนไขแบบไหนนะครับทีนี้กับบางคนนะครับที่อาจจะบอกว่าไม่ได้มีลูกน้องนะชีวิตนี้เนี่ยยังทำงานเป็นลูกน้องเขาอยู่เลยนะครับนะก็อาจจะหมายถึงบุตรหลานก็ได้นะครับสำหรับลูกหลานของคุณนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าบอกว่ายังไม่ได้มีครอบครัวด้วยนะครับอ๋ออันนี้ก็เป็นโอกาสในการที่คุณเนี่ยจะไปติดต่อทำธุรกิจหรือทำอะไรแล้วราบรื่นนะครับก็ต้องติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าครับเพราะว่าบริวารก็หมายถึงคนที่ต่ำกว่าเราในเรื่องของฐานะทางสังคมหรืออายุก็ได้นะครับเลขสี่เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับเลขสองครับหรือว่าดาวจันทร์นะครับก็ถ้าเจอกันก็จะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเป็นคู่เป็นที่รักนะครับส่วนเลขสี่นั้นเป็นศัตรูกับเลขแปดหรือว่าราหูนะครับถ้าเจอกันทีไรเนี่ยก็จะไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าก็มีนิทานเล่าเป็นตำนานว่าราหูนั้นเนี่ยไม่ชอบเลขสี่นะครับเพราะว่าเลขสี่เนี่ยก็ไปขัดขวางนะผมคงไม่ได้มาเล่านิทานในคลิปนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นศัตรูกันนั่นเองนะก็สี่แปดแปดสี่แปลว่าคู่พลิกแพลงครับแปลว่าอาจจะมีการตกลงทำอะไรกันแล้วไม่รักษาสัญญาไม่รักษาคำพูดนั่นเองนะครับสำหรับเลขอื่นๆก็สามารถอ่านได้ใน Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับ เพิ่มเพื่อนก็กด แอด ไลน์ แอด ซินแส Z I N Z A E นะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับที่จะย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนก็คือเลขเก้าครับนะเลขเก้าหรือว่าเกตนะครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สี่นาฬิกานะครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ อยู่ยาว หกสิบ วันเลยทีเดียว สำหรับช่องนี้เป็นช่องโรคภัยนะครับ เก้า หรือว่าเกตเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหลักๆอยู่ สาม เรื่องครับ ก็คือเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความแคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องที่สองคือเรื่องของ ไอ ที อินเทอร์เน็ตความทันสมัยมากๆนะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ ติดต่อค้าขายต่างประเทศนะครับ ฉะนั้นถ้าเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยเนี่ยอาจจะเกิดโรคเวรโรคกรรมขึ้นได้ครับ ก็คือเป็นโรคแบบหาสาเหตุไม่เจอนะ หรือใครที่เป็นโรคอยู่แล้วในทางกลับกันสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันมากมายนะ แต่ว่ามันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็คือมันเป็นดาวแต้มบุญนั่นแหละครับนะ เพราะฉะนั้นออพอดาวแต้มบุญมาเข้าตำแหน่งโรคภัย ก็ แล้วแต่คะแนนบุญของแต่ละคนละนะ บางคนเจอโรค บางคนไม่เจอโรคนะครับ บางคนเจ็บป่วยหายแบบกระทันหันปาฏิหาริย์ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีเหมือนกันนะครับ แต่เราแนะนำนะครับ ก็เวลาดาวเกตเข้ามาแบบนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้เรา เอ่อเติมแต้มบุญหน่อยนะ จะทำบุญจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้บางคนอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้ ซื้อสินค้าหรือว่าเปลี่ยนแปลงพวกอุปกรณ์ ไอ ที อุปกรณ์ สื่อสารใหม่ๆได้นะครับ เช่นเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่ ซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ ซื้อกล้องถ่ายรูปใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ได้หมดเลยนะครับ ข้อดีก็คือหมายเลขเก้าเนี่ยเจอกับเลขอะไรที่เป็นดาวจริงก็ได้ครับ คือเจอแล้วไม่เสียหายนะ เหมือนวิตามินน่ะ ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยคือเหมือนวิตามิน วิตามินกินแล้วเป็นไงครับ มีเหมือนเราเด็กๆแล้วเราไปซื้อวิตามินซีอ่ะที่เป็นเม็ดสีส้มๆนะ หรือว่าเม็ดกลมๆสีเหลืองแล้วมาอมเล่นน่ะนะครับ กินแล้วเสียหายไหม ไม่เสียหายนะครับ กินเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเก้าเจอเลขอะไรก็ดีหมดนะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับ ก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ย้ายเข้ามาในตำแหน่ง หกนาฬิกาครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งช่องอุปสรรคนะครับ ก็ความโดดเด่นของคุณจะนำปัญหาและอุปสรรคมาให้คุณนั่นเอง เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยคือดาวอาทิตย์ความโดดเด่นความเป็นผู้นำนะครับ พอมันเข้าอุปสรรคแปลว่าความเด่นของคุณทำให้เกิดอุปสรรคไงครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ หรือคู่แข่งหรือเอ่อศัตรูของคุณเนี่ยนะครับ เขาเห็นความเด่นดังของคุณแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ครับ เขาผูกใจเจ็บ เขาอาฆาตแค้นพยาบาทคุณนะ จากความเด่นดังของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นทำผลงานดี ก็ดีแล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันยังดีแล้วไปเตะตาไป ทัชชิ่งให้คนรู้สึกหมั่นไส้ได้นะเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งเลยคือ show off ได้แต่ว่าอย่าโชว์จนเกินไปอย่าโชว์จนเวอร์นะไม่งั้นคนก็จะมองคุณเป็น ศัตรูได้แล้วคุณจะตกเป็นเป้านั่นเองนะครับจะดีหน่อยก็คือดาวมันไปเจอดาวคู่มิตรนะครับตรงนี้แหละครับเป็น key สำคัญเลยนะครับที่คนโบราณเนี่ยเขาจะพูดคำว่าบุญมีแต่กรรมบังนะเอ่อเคยได้ยินไหมครับก็คือเราได้ดาวดีๆมาสมมุตินะก็คือเราได้ดาวดีๆมาแล้วมันควรจะได้รับผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่กรรมบังแปลว่าอะไรครับมีอะไรบางอย่างมาทำให้มันไม่ได้รับผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับหรือกรรมมาแต่บุญมาช่วยไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแทนที่มันจะร้ายเนี่ยแต่ว่าเรามีแต้มบุญมีพลังบุญหนุนช่วยอยู่ป้องกันไว้อยู่เป็นกันชนไว้อยู่อันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆนะผมถึงบอกว่าการดูดวงหรือการฟังเรื่องดวงเนี่ยคุณต้องฟังแบบเจาะจงเฉพาะของคุณนะครับซึ่งระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นระบบแรกของโลกเลยที่เจาะจงเฉพาะเจาะจงเฉพาะคุณจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้งานแล้วเนี่ยมากกว่า สองแสนหกหมื่น คนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่รู้จะว่ายังไงก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยถือว่าเสียโอกาสมากๆและถ้าใครที่มีโอกาสได้ใช้แล้วจะรู้นะครับว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆเลยเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคู่มิตรกับหมายเลขห้าแล้วก็เป็นคู่ศัตรูกับหมายเลขสามนะครับอาทิตย์เป็นมิตรกับพฤหัสเป็นศัตรูกับอังคารครับเพราะฉะนั้นดาวจริงของคุณในตำแหน่งหกนาฬิกานี้มีเลขอะไรอยู่ครับ นั่นแหละครับคือเลขที่มาเจอกับดาวอาทิตย์นั่นเองครับถ้าเป็นเลขอื่นที่ผมไม่ได้กล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็น เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับเลขแปดนะเลขเก้าหรือเลขศูนย์นะครับทั้งหมดนี้คุณสามารถอ่านแบบเจาะจงได้นะครับใน ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ ผมรู้ครับว่าสไตล์การพูดแบบผมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเอ่อสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำช่องลูกศิษย์ของผมนะครับก็คือช่องหมอดูลึกลับนะครับเป็นอีกสไตล์หนึ่งถ้าคุณได้มีโอกาสได้ฟังคุณอาจจะชอบสไตล์แบบนั้นก็ได้นะครับก็ได้ประโยชน์และก็ได้ความรู้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ลองไปกดพิมพ์คำว่าหมอดูลึกลับนะพิมพ์ง่ายๆภาษาไทยแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหกหรือดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมอยู่ไปจนถึงวันที่สิบ สี่ พฤศจิกายนนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งช่องอุปสรรคครับก็ตามเลขหนึ่งมานะครับเมื่อกี้เลขหนึ่งเข้าอุปสรรคแล้วเลขหกตามเข้ามาอีกนะครับแล้วอุปสรรคจะมากขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าคงมากขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวเข้ามาถึงสองดวงแบบนี้นะครับเลขหก หรือดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์เป็นดาวการเงินเป็นดาวความรักนะที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับดาวแต่ละดวงก็เหมือนคนแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือเขามีหน้าที่รับผิดชอบเป็นเจ้าภาพในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็คือว่าเมื่อเขาเข้ามาในตำแหน่งไหนๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์ คือเขารับผิดชอบเรื่องอะไรมาเขาก็ทำเรื่องนั้นกับช่องช่องนั้นนะครับโหนี่พูดเหมือนสอนเลยนะครับถ้าใครฟังแล้ว จับประเด็นดีๆเนี่ย ผมว่าได้ความรู้มหาศาลนะผมไม่ได้อวยนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมมักจะ สื่อสารกับทุกๆคนให้ครบถ้วนถึงที่มาที่ไปนะครับผมว่าคุณคงอยากรู้ความจริงแหละคุณคงไม่ได้อยากแค่ฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าฟังว่าแค่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็ผิวเผินไปนิดนึงนะครับเราควรจะรู้ด้วยว่าเหตุแห่งการเกิดนั้นคืออะไรนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอุปสรรคในเมื่อหกรับผิดชอบเรื่องเงินกับความรักอะไรมีอุปสรรคครับใช่แล้วก็เงินมีอุปสรรคนั่นเองครับมีปัญหาเรื่องเงินวุ่นวายเรื่องการกินการเที่ยวสิ้นเปลืองกับการแต่งตัวนะครับความรักมีอุปสรรคไม่ราบรื่นนะครับหรือว่าไม่สมหวังโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าในตำแหน่งนี้คุณมีเลขเจ็ดอยู่ซึ่งถือเป็นคู่ศัตรูอย่างร้ายแรงกับหมายเลขหกนะครับก็ทำใจสักนิดหนึ่งตั้งสติก่อนคือเวลาบอกว่าไม่ดีเนี่ยไม่ต้องตีตนไปก่อนใครคือไม่ต้องโห อย่างนี้ก็ไม่ดีเด้อย่างนี้ก็แย่ดิอย่างนี้ก็โหเด้ คือเรารู้แล้วเรารู้เพื่อป้องกันสิครับนะเรารู้เรามีคู่ช่วงเวลาแบบนี้นะเราคุยกับคู่เราก่อนเลยเอ้ยเธอพ่ออ่ะแม่นะเดี๋ยวเวลาดาวมันเข้ามาเนี่ยยี่สิบเอ็ดตุลาถึงสิบสี่พฤศจิกาเนี่ยเราอาจจะมีความขัดแย้งกันเราหองระแหงขอให้เรานึกถึงวันที่เรารักกันและให้อภัยกันและกันนะเออมันเป็นไปตามดาวเนอะบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันลืมตัวมันเผลอเนาะก็เตือนเตือนกันนะเออเราพูดกันได้นี่ใช่ไหมครับนะหรืออ่าถ้าดาวมันดีเราก็จะได้สบายใจว่าเออหกมันมาเจอกับสามซึ่งเป็นคู่มิตรของเขาอย่างเงี้ยเออมันเป็นคู่เสน่ห์นะเป็นคู่ที่แบบเอ้ยเราจะมีความรักกุ๊กกิ๊กหวานชื่นนะเงินเราก็จะแบบไม่มีอุปสรรคมากนะอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ก่อนเนี่ยคุณจะได้เตรียมรับมือนะหลายคนไม่คิดอย่างนี้ผมจากประสบการณ์ผมหลายๆคนเวลาฟังผมพูดหรือว่าฟัง ท่านใดพูดก็ตามมักจะคิดว่าโอ้ อดควรก่อนอดควรก่อนนะครับ นะหรือว่าถ้าดีก็ใจชื้นใจชื้นนะโอเคแหละนะการฟังเรื่องแบบนี้มันคือสถิตินะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็แค่เอาไปปรับนะแล้วก็วางแผนกับชีวิตตัวเองไม่มีใครมีชีวิตเหมือนกันหรอกครับต่อให้ผมพูดว่าลัคนาราศีพฤษภก็ไม่มีใครเหมือนกันหรอกครับพฤษภทั้งโลกนี้จริงไหมครับเนาะ ดาวดวงสุดท้ายนะครับที่จะส่งผลในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธนั่นเองครับเป็นการย้ายรอบที่สองในเดือนเดียวกันนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกาครับก็ย้ายเข้ามาสมทบนะส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับหนึ่งมาแล้วหกตามมาสี่ตามมาด้วย อุปสรรคครั้งนี้เกิดจากการสื่อสารเพราะเลขสี่เนี่ยเขารับผิดชอบในเรื่องของการสื่อสารโอกาสใหม่ๆในชีวิตมนุษยสัมพันธ์การพบปะเจรจาตกลงธุรกิจการค้านะค้าขายพ่อค้าแหละนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะมีอุปสรรคไงเห็นไหมก็ต้องระวังอะไรครับระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องของการไปติดต่อเจรจาค้าขาย นะครับระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับระวังเรื่องการ ผิดพลาดเรื่องเอกสารสัญญาที่ไม่รอบคอบเห็นไหมผมใช้คำว่าระวังแปลว่าคุณป้องกันได้ไหมป้องกันได้ครับถ้าเรามีสตินะครับเลขสี่ชอบเลขสองครับแล้วเลขสี่ก็ไม่ชอบเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูครับในตำแหน่งหกนาฬิกาคุณมีดาวจริงเป็นเลขอะไรอยู่นะครับก็เตรียมเลยนะครับว่าดาวจริงเลขนั้นเนี่ยจะได้เจอกับหนึ่งเจอกับหกแล้วก็มาเจอกับสี่ด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเลขที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับทับษะทั้งสามเลขนี้เลยถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าถ้าเป็นศัตรูกับเลขใดเลขหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังในทางกลับกันถ้าเป็นถ้าเป็นมิตรกับดาวใดดาวหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับมันคงจะเป็นมิตรกับทุกดาวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าดาวคู่มิตรแต่ละดาวก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานี่แหละนะครับผมพูดความจริงไม่สร้างความฝันให้กับคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบสไตล์แบบผมนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆดาวที่จะย้ายในทุกๆเดือนเลยครับผม ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมใหญ่ของลัคนาราศีของคุณนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะดูดวงเนี่ยเราต้องฟังและดูแบบเจาะจงเท่านั้นครับถึงจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณมัวแต่ไปฟังเพียงแค่ราศีคุณอาจจะฟังผิดได้นะครับเพราะคนที่จะเกิด ลัคนาราศีและราศีเหมือนกันในโลกนี้มีเพียงมีเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเอาคนมา หนึ่งร้อย คนนะครับ จะมีคนที่มีราศีกับลัคนาราศีตรงกันแค่ แปด คนเท่านั้นครับ อีก เก้าสิบสอง คนเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะครับ และเหตุผลที่มันไม่ตรงกันก็เพราะว่าทุกทุกคนเนี่ยสามารถเกิดในเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองไงครับ ตรงนี้แหละครับเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับที่หมอดูส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องที่ตรงกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงทำแพลตฟอร์มหรือ ไลน์ แอดซินแสบาร์โค้ดชีวิตขึ้นมานะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ แอดซินแส Z I N Z A E นะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับ แล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดใส่โค้ดแนะนำว่า สี่ห้าหก เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี สามสิบ วันนะครับ ถ้าไม่ใส่โค้ดจะได้ใช้เพียงแค่ เจ็ด วันนะครับ และเมื่อครบกำหนดแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ เราไม่มีการผูกอะไรกับ True ดี แท็ก เอ ไอ เอส นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการตัดเงินคุณได้ครับ ระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยครับ ไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บัตรเครดิต อีเมล บัตรประชาชน เพราะฉะนั้นไปตัดเงินคุณไม่ได้ครับ คุณสามารถใช้ด้วยความสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ และเมื่อคุณเห็นว่ามีประโยชน์ คุณค่อยกดแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ลองใช้งานฟรีเช่นเดียวกันนะครับ คุณจะได้รับวันเพิ่มเอ่อว่าได้รับวันเพิ่มฟรีครับ จากนั้นคุณก็จะใช้งานต่อโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งกับใครนะครับ คุณก็สามารถที่จะกดเติมวันใช้งานได้ครับ ก็มีแพ็กเกจตั้งแต่แพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับ รายเดือน ครึ่งปี และ หนึ่ง ปีนะครับ ให้คุณเลือกใช้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนโอนเงินด้วยตัวของคุณเอง ด้วยสติสัมปชัญญะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าระบบนี้ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ และพบกับผมได้ใหม่นะครับในเดือนถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัคร ง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา